สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้อาการกล้องวงจรปิดของ Xiaomi นะครับ ที่มีอาการไฟส้มค้างนะครับทำให้ไม่สามารถบันทึกไฟล์วิดีโอได้นะครับ เนี่ยไฟมันจะค้างตรงนี้นะเป็นสีส้ม อืมอาการนี้นะครับกล้องไม่ได้เสียนะครับ แต่เกิดจากการที่ firmware มีปัญหานะครับ ต้องอัปเดต firmware ใหม่นะครับ อย่างตัวนี้ครับ mi สามหกศูนย์นะครับ แม้จะรุ่น mi สามหกศูนย์นะ แต่โมเดลมันต่างกันนะครับ เราก็พลิกที่ก้นมันนะครับ เนี่ยว่ารุ่นอะไรนะ โมเดลอะไรเนี่ย หรือถ้าใครเห็นไม่ชัดเจนก็ไปหากล่องนะครับ เนี่ย ตัวโมเดลนะครับ เอ็ม เจ เอส เอ็กซ์ เจ หนึ่ง ศูนย์ ซี เอ็ม นะครับ เราก็ไป search ใน Google ดาวน์โหลด firmware นะครับ นี่ ชื่อรุ่น โอเค คราวนี้ผม search มาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ข้างล่างนะครับ เนี่ยที่เว็บไซต์นี้นะ อืม เขาจะบอกขั้นตอนมานะครับ ว่าเราต้องเอาเมมนะ สิบหกกิก หรือว่า สามสิบสองกิกนะครับนี่ อืม มาใส่อะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้ากับคอมนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์เมื่อกี้มา อืม เอาเมมตัวเนี้ย format เป็น FAT สามสิบสอง นะ เนี่ย FAT สามสิบสอง อ่า เลือก Quick Format นะครับ แล้วก็ดาวเนี่ย format ปุ๊บ เราก็เอาไฟล์ตัวเมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แตก zip ไฟล์นะ อ่า แตก zip ไฟล์ได้มาปุ๊บ Copy ใส่ใน micro SD ของเรานะครับ ต้องแตก zip ก่อนนะครับ อืม หลังจากนั้นเอากล้องวงจรปิดมานะครับ ถอดสายนะ เสียบเมมเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อสาย กล้องมันจะเจอตัวเมมของเราในไฟล์นั้นนะครับ firmware นะครับ แล้วจะทำการอัปเดตให้เองอัตโนมัตินะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ กล้องจะเริ่มอ่าน แล้วไฟจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วกล้องก็หมุนไปหมุนมาทำให้สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ลองดูกันนะครับ